ครั้งแรกของโลกกับการสร้างเวทีระดับผู้นำรูปแบบใหม่ Climate Action Leader Forum สองพันยี่สิบเอ็ด เวทีเดียวที่รวมพลังของสุดยอดผู้นำระดับประเทศในทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน นักวิชาการ องค์กรอิสระ องค์กรระหว่างประเทศ และสื่อมวลชน รวมกว่า สี่สิบ ท่าน ร่วมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิระดับแนวหน้าของโลก ร่วมหารือแลกเปลี่ยนมุมมอง แนวคิด ประสบการณ์ เกี่ยวกับ Climate Change ประเด็นการตั้งเป้าหมาย ลดก๊าซเรือนกระจก ลดโลกร้อน เพื่อแสวงหาโอกาส และความท้าทายใหม่ๆ ในการมีส่วนรับผิดชอบ ลดโลกร้อนอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมสื่อสารแนวปฏิบัติ และข้อเสนอของที่ประชุม สู่สังคมไทยต่อไป Climate Action Leader Forum สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นที่ หนึ่ง พร้อมเปิดเวทีต้อนรับผู้นำจากทุกภาคส่วน ร่วมหารือและระดมความคิด หยุดวิกฤตโลกร้อนไปด้วยกัน ทุกวันศุกร์ระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สโมสรราชพฤกษ์ โครงการน็อตพาร์ค กรุงเทพ ดำเนินโครงการโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างสรรค์โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ระดับประเทศและระดับโลก สร้างเวทีผู้นำ รวมพลังความคิด หยุดวิกฤตโลกร้อน Climate Action Leader Forum สองพันยี่สิบเอ็ด